ตามกันในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า กันบ้างนะถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะเห็นฝนตกกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่เรื่องนี้เนี่ยเราต้องมีการแก้ไขนะกันอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับ ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับลงพื้นที่ติดตามการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายใบอ้อยแทนการเผานะครับ ลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า และการปลูกพื้นที่นะครับ ปลูกพืชใช้น้ำน้อยเพื่อส่งเสริมการใช้น้ำอย่างมีคุณภาพครับ ที่ทำการกำนันตำบลน้ำสุดหมู่ที่สี่ ตำบลน้ำสุด อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเกษตรกรในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมการใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายใบอ้อยแทนการเผา ลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า และการปลูกพืชใช้น้ำน้อย เพื่อส่งเสริมการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกันนี้ครับ รองผู้ราชการจังหวัดลพบุรีก็บอกนะครับว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน โดยใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายใบอ้อย ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวทางลดการเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า และรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งดังกล่าวนะครับเป็นไร่ของนายมนตรีบุญเปลี่ยน กำนันตำบลน้ำสุด อำเภอพัฒนานิคม และเป็นประธานแปลงใหญ่อ้อยโรงงาน มีแนวคิดว่าจะเป็นตัวอย่างในการบริหารจัดการแปลงปลูกอ้อยของตนแบบปลอดการเผา จึงได้ทำการทดลองใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายในพื้นที่ตนเองจำนวน ห้า ไร่ ซึ่งจากการดำเนินงานพบนะครับว่าใบอ้อยเริ่มย่อยสลายใน หนึ่ง เดือน ต้นอ้อยโตเร็ว ต้นโต แตกกอดีนะครับ ใบเขียวดินนุ่มร่วนซุย เป็นผลดีกว่าการเผาไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ดินอุดมสมบูรณ์และที่สำคัญคือต้นโตไว สำหรับอัตราส่วนในการผสมใช้จุลินทรีย์ย่อยสลาย หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตร และนำไปผสมน้ำ สองร้อย ลิตร เพื่อฉีดพ่นครับ
หลังจากนั้นครับได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมผลผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกพืชใช้น้ำน้อยของนายมนตรีบนเปลี่ยนที่ได้แนวคิดริเริ่มปรับเปลี่ยนนะครับแนวทางการใช้พื้นที่โดยแบ่งบางส่วนของพื้นที่ปลูกพืชไร่จำนวนแปดไร่มาปลูกพืชฤดูแล้งเช่นมันแครอทเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยและสามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาพแห้งแล้งนะครับทำให้มีสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและใช้ทรัพยากรในพื้นที่อย่างคุ้มค่าตลอดทั้งปี จากนั้นมีการเยี่ยมชมเกษตรกรผู้ปลูกผักหวานของนายประเสริฐโพสีโดยจะปลูกมะขามเทศนะครับเพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยงให้ร่มเงาก่อนแล้วจึงปลูกผักหวานช่วงระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤษภาคมรวมแปดเดือนเก็บยอดผักหวานสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครั้งละ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมหลังเก็บเกี่ยวปล่อยให้ต้นโตและเริ่มตัดแต่งกิ่งช่วงเดือนตุลาคมทำให้ต้นผักหวานแตกยอดและในช่วงหน้าแล้งรดน้ำทุกสิบห้าวันปัจจุบันมีพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ครับและต่างจังหวัดมารับซื้อที่สวนราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาทซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่เหมาะสมกับพื้นที่และเป็นอาชีพเสริมนะครับที่ยั่งยืนแก่เกษตรกรอีกหนทางหนึ่งครับ